สวัสดีค่ะ นิชาพาชิลค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นิชาจะมาพูดในเรื่องของประกันภัยการเดินทางนะคะ ที่นิชาได้เลือกใช้สำหรับทริปเที่ยวอเมริกาในทริปนี้ค่ะ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าการเลือกซื้อประกันการเดินทางเนี่ยควรซื้อไหมจำเป็นที่จะต้องซื้อไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของนิชานะคะ คิดว่าประกันภัยการเดินทางเนี่ยจำเป็นมากๆนะกลายเป็น1 item หลักของนิชาไปแล้วในการเดินทางไปต่างประเทศในทุกๆทริปนะคะ ซึ่งนิชาก็จะใช้บริการของ MSIG มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นแบบรายปีนะคะ หรือแบบรายเที่ยวเนาะซึ่งในกรณีที่ปีไหนที่เรา plan ว่าเราอาจจะไม่ได้เดินทางเยอะเราก็ซื้อเป็นรายเที่ยวไปนะคะสำหรับปีไหนที่เราอาจจะมีการเดินทางบ่อยๆ ก็สามารถซื้อเป็นรายปีได้ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อความอุ่นใจสบายใจแล้วก็มั่นใจทุกๆการเดินทางนะคะ และยิ่งช่วงสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้เนาะเรายิ่งควรต้องมีประกันการเดินทางติดตัวไว้ เพราะว่าเราจะไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่า อนาคตจะเกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอะไรเกิดขึ้น ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะทุกคน แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เกิดอุบัติเหตุอะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามนะคะ อย่างน้อยเราก็จะได้อุ่นใจสบายใจว่า ในส่วนหนึ่งเราจะมีคน support ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ support ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลต่างๆนะคะ เพราะอย่างที่ทุกๆคนรู้กันใช่ไหมคะว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในต่างประเทศนั้นอ่ะมันแบบโหดมากมีราคาที่สูงมาก ในทริปนี้นะคะนิชาเลือกใช้ประกันภัยการเดินทางนะคะ Travel Easy นะคะในแพ็กเกจที่ 2 หรือว่าที่เรียกว่า Easy 2 ซึ่งมีทุนประกันอุบัติเหตุ 4 ล้านบาท ค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงสูงสุด 3 ล้านบาท และยังมีค่าชดเชยค่าคุ้มครองอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของ MSIG ค่ะ วิธีการซื้อเนี่ยนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถเข้าไปซื้อทำรายการด้วยตัวเองเนี่ยในเว็บไซต์ของ MSIG ได้เลย และที่เด็ดดวงมากๆเลย นั่นก็คือเราสามารถซื้อประกันภัยการเดินทางเนี่ยนะคะล่วงหน้าอย่างน้อย 2 ชั่วโมงก่อนการเดินทางค่ะ ในกรณีที่เราลืมหรือว่าเพิ่งนึกออกว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ซื้อประกันนี่นาอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปทำรายการในเว็บไซต์ของ MSIG ได้เลย เพียงแค่เราเข้าไปกรอกข้อมูลการเดินทางนะคะ เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการนะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ยืนยันความถูกต้อง หลังจากนั้นก็ชำระเงิน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าซื้อปุ๊บคุ้มครองปั๊บเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นบริษัทก็จะส่งเอกสารต่างๆ ส่งตัวกรมธรรม์นะคะ มายังอีเมลของเราที่เราได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ
เริ่มแรกนะคะก็ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์ของ msig-thai.com ค่ะ หลังจากนั้นก็กดเลือกประกันภัยและเลือกประกันภัยการเดินทาง เลื่อนไปที่ประกันภัยการเดินทางต่างประเทศ ในหน้านี้เพื่อนๆสามารถกดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแพ็กเกจหรือข้อมูลสำคัญต่างๆก่อนทำการสั่งซื้อได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เรากดสั่งซื้อแล้วนะคะก็จะเข้ามาสู่ของหน้าการกรอกข้อมูลการเดินทางค่ะ ให้เลือกประเภทของการเดินทางนะคะสำหรับนิชาในทริปนี้นะคะจะเป็นการเดินทางแบบรายเที่ยวออกจากประเทศไทยจุดหมายปลายทางคือประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เลือกวันเดินทางนะคะอันนี้นิชาจะสมมุติให้ว่าเดินทางออกจากประเทศไทยวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะและเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยวันที่ 15 สิงหาคมค่ะ ใส่จำนวนผู้เดินทางแล้วก็ถ้าใครมีรหัสโปรโมชั่นนะคะก็สามารถใส่ลงในช่อง promo code นี้ได้เลยค่ะ ระบบก็จะรวบรวมข้อมูลนะคะที่เราได้กรอกไว้แล้วก็จะคำนวณจำนวนวันเดินทางทั้งหมดของเราไว้ในหน้านี้ด้วยค่ะ จากนั้นก็ให้กดปุ่มคำนวณเบี้ยประกันได้เลยนะคะระบบก็จะพาเรามายังหน้าเลือกแผนประกันค่ะ ซึ่งแผนประกันของเขาเนี่ยนะคะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะแต่นิชาจะขอยกตัวอย่างให้เป็นแผนแบบ Easy 2 แบบเดียวกับที่นิชาใช้ในทริปนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงมาอ่านเงื่อนไขและข้อยกเว้นผลประโยชน์ต่างๆที่เราจะได้รับจากการทำประกันภัยในครั้งนี้ค่ะ กดที่ปุ่ม Buy Now ระบบก็จะพาเรามาสู่ของหน้าการกรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะเราจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนกรอกข้อมูลให้ถูกต้องและตรวจเช็คข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะพาเราไปสู่หน้ายืนยันความถูกต้องและการชำระเงินเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการซื้อประกันภัยการเดินทางแล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ นี่แหละค่ะคืออีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่นิชาเลือกใช้ประกันภัยจากบริษัท MSIG ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเบื้องต้นกันนะคะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างในกรณีที่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเราในประเทศที่เราเดินทางไปเนาะ สมมุตินะคะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเราในขณะที่เรากำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่นั้นนะคะ อย่างแรกเลยให้เราติดต่อไปที่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินของทางบริษัท MSIG นะคะ หรือที่เรียกว่า MSIG Assist ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้บริการกับเราเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ โดยให้เราเนี่ยโทรไปที่เบอร์ที่ขึ้นตามข้างล่างนี้นะคะ โดยที่กดรหัสประเทศก่อนก็คือ 66 แล้วตามด้วยเบอร์ดังกล่าวค่ะ เพื่อปรึกษาอาการเจ็บป่วยของเรานะคะ หรือว่ารอให้บริษัทเนี่ยดำเนินการประสานงานกับทางโรงพยาบาลในเครือข่ายของบริษัทของเขาเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่เราเนี่ยเป็น ผู้ป่วยในหรือว่าที่ต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะในส่วนนี้เราผู้เอาประกันเนี่ยไม่ต้องมีการสำรองจ่ายใดๆเลย โดยที่ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะคะจะเป็นไปตามแผนประกันภัยที่เราได้เลือกซื้อไว้ค่ะสำหรับในกรณีที่เราไม่ต้องทำการรักษาแบบผู้ป่วยในหรือว่าไม่ต้องแอดมิดเนี่ยนะคะ เราจะต้องสำรองจ่ายออกไปเองก่อนนะคะ แล้วให้เก็บหลักฐานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จรับเงินหรือใบรับรองแพทย์นะคะ ซึ่งเอกสารต่างๆที่ทางบริษัทจะเรียกเก็บเรียกขอทีหลังเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ MSIG ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งหลังจากที่เรากลับมายังประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากทริปนั้นแล้วเนี่ยเราก็นำเอกสารเหล่านั้นมาเบิกเคลมกับทางประกันค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับการโทรกลับมายัง MSIG Assist ทางบริษัทเนี่ยนะคะยังจ่ายค่าโทรตามจริงคืนให้อีกนะคะ ไม่เกิน 500 บาท และการเจ็บป่วยที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ยังได้รับค่าชดเชยการเดินทาง 1,000 บาทต่อทริปด้วยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ทุกๆคนสงสัยแล้วก็อยากทราบมากนะคะ อันนี้นิชาได้ถามกับทางบริษัทมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางบริษัทได้บอกว่าในส่วนนี้ก็ได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิดนะคะ ซึ่งค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงตามแผนประกันภัยที่ได้ซื้อไว้ค่ะ สำหรับคำถามนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะอยากรู้เนาะ เพราะว่าใครที่เดินทางมาอเมริกาช่วงนี้ก็คงจะเดินทางมาเพราะด้วยการมาฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากเกิด side effect ขึ้นนะคะ ทางประกันได้กล่าวไว้ว่า side effect ที่เกิดจากการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ ทางประกันภัยจะไม่ได้คุ้มครองตรงนี้นะ เพราะว่าเพื่อนๆนึกออกไหมว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยอาจจะเกิด side effect กับตัวเราหรืออาจจะไม่เกิดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเนี่ยมันต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นอยู่แล้วนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่คาดการณ์ได้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเงื่อนไขของความคุ้มครองเนี่ยเขาได้แจ้งไว้ว่าการเจ็บป่วยหรือการบาดเจ็บจะต้องเกิดขึ้นแบบกระทันหันและคาดการณ์ไม่ได้ค่ะ สำหรับคนที่ได้เช่ารถนะคะ ขับรถเที่ยวรถทริปแบบนิชาเนี่ย เราก็ได้สอบถามกับทางบริษัทประกันแล้วเหมือนกันนะคะ ในส่วนนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุใดๆขึ้นกับเราใช่ไหมคะ ในระหว่างที่เราขับรถเที่ยวเนี่ย ก็จะมีการรักษาพยาบาลนะคะ ตามแผนทุนประกันที่เราได้เลือกซื้อไว้เช่นกันค่ะ แต่ในส่วนนี้จะไม่ครอบคลุมไปถึงการรักษาพยาบาลคู่กรณีหรือว่าการซ่อมรถเช่านะคะ แต่ก็หายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่าปกติการเช่ารถที่อเมริกานะคะ บริษัทรถเช่าเนี่ยเขาก็จะให้เราทำประกันแบบอย่างน้อยเป็นแบบเบสิกที่ครอบคลุมคู่กรณีด้วย คุ้มครองรถด้วยในการซ่อมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่ามันก็ครอบคลุมทั้งหมดแล้วค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆ ข้อมูลเบื้องต้นที่นิชาอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟัง หากใครยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือว่ามีสิ่งที่อยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน msig-thai.com ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรหา call center ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ตามที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยค่ะ ออกเดินทางครั้งหน้าอย่าลืมให้ MSIG ดูแลระหว่างทริปการเดินทางของทุกคนนะคะ วันนี้นิชาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ